สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในหัวข้อ2คนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับ ชาวส่องที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ High Priestess นะคะ สี่ไม้เท้า สามไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่8ดาบ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสาเหตุเบื้องต้นนะ หลักๆตามหน้าไพ่นะคะ ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือก ไม่ว่าคุณจะเอาตัวเลือกเข้ามาหรือเขาจะเอาตัวเลือกเข้ามาก็ตามนะคะ เกิดการนอกใจ เกิดการนอกกาย เกิดการมีความลับปิดบัง เลยทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลง 2 นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ บางคนคุยกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ อยู่ไกลกันมากๆ หรือ ตัวไม่ได้ไกลหรอก แต่ความรู้สึก มันไกล เหมือนตัวอยู่ใกล้แต่ความรู้สึกในหัวใจมันดูห่างไกล นะคะ หรือมันมีช่องว่างระหว่างกันและกัน ช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นี้ มันผลักให้เราสองคนต้องห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีแต่ปัญหารอบด้านปัญหาแก้ไม่ได้ มืดแปดด้านมองไม่เห็นหนทางที่จะแก้ไขปัญหาได้ก็เลือกที่จะจบเลย นะคะในเมื่อ การแก้ไขปัญหาหรือการฟื้นฟู ความสัมพันธ์มันดูยากมันดูลำบากมันดูแบบ ต้องใช้เวลามากมายอ่ะงั้นก็ตัดเถอะ เหนื่อยแล้วอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาที่เป็นสาเหตุเบื้องต้นนะคะหลักๆตามหน้าไพ่เนาะที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่7ไม้เท้าค่ะ ไพ่6 6ดาบนะคะ1ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ Temperance นะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะไม่มองว่า ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้น่าจะมีโอกาสใหม่ๆน่าจะมีการพยายามเข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ เป็นพลังงานใหม่ๆที่พยายามเข้ามาแต่ตัวชาวธาตุดินเองเนี่ยด้วยความที่ อาจจะยัง ลืมคนเก่าไม่ได้หรืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ทำให้ยังไม่พร้อมนะคะที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะซึ่งหมายมองว่าตัวคุณยังรู้สึกไม่พร้อมจริงๆด้วยปัญหาด้วยความเหนื่อยความล้าในเรื่องราวของความรู้สึกหรือความภาระหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆที่มีมากขึ้นเนาะ ก็ทำให้ เลือกที่จะปฏิเสธ นะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ใน part ของความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะมาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นมาดูกันค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ10เหรียญค่ะ Tower และเป็นไพ่3เหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ไม่มองว่าตัวคุณเองอะ คิดว่าเขาน่าจะ move on ไปแล้วแหละ เขาน่าจะไม่ได้เหลือ ความรู้สึกที่เป็นความรักแบบ คนรักกันน่ะ เขาคงไม่ได้รักเราแล้ว เขาคง move on ไปแล้ว นะคะ แต่ ตัวคุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะ ตัวคุณเองถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะได้ พูดคุยหรือพบเจอ ตัวคุณก็ไม่ได้รังเกียจ คุณก็โอเคก็คุยกันได้ ก็เป็นเพื่อนกันได้ นะคะ แต่ในส่วนของการกลับมานั้น ตัวคุณก็คงไม่อยากจะกลับไปอีกแล้ว แล้วตัวเขาก็คงไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์นี้มันได้พังทลายลงไปแบบเหลือแต่ซากปรักหักพังแล้วอะมันยากที่จะฟื้นฟูแล้วอะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนรักเก่าคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาดูกันค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ World ค่ะ ไพ่ King ถือถ้วย และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนี้นะ คนรักเก่าคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไร ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมามันมี topic หรือมันมี การทะเลาะเบาะแว้งหรือมันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลง หมายมองว่าตัวเขาเองอยากขอโทษนะ มันเป็นความรู้สึกที่อยากขอโทษ อยากชดเชย ประมาณนั้นน่ะ ตัวเขาเองอะค่ะ คาดหวังนะ คาดหวังการกลับมาของคุณ หมายถึงว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังไม่ได้ลืมคุณหรอกนะ เพียงแต่ว่าถามว่าเขายอมรับความสัมพันธ์ที่มันต้องจบลงไปไหม เขาก็ยอมรับค่ะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าหากว่ามีโอกาสได้พูดคุยได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากให้มันยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆ ใน part ของเพื่อน ใน part ของกัลยาณมิตร หรือใน part ของ คนที่เคยรักกันน่ะ ไม่ได้อยากให้ต้องโกรธหรือเกลียดกัน ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะ ซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะเป็นไพ่คิงถือดาบ อ๋อขอโทษค่ะเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ ควีนถือดาบ ไพ่9เหรียญนะคะ2ดาบค่ะ และเป็นไพ่4ถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่มองว่าตัวคุณเองน่าจะ ขอปิดใจสักระยะหนึ่งเนาะ ไม่ได้พร้อมที่จะรับใครทั้งนั้นนะคะ ในช่วงเร็วๆนี้ ขออยู่เป็นโสดแบบสบายใจดีกว่า ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอคำแนะนำค่ะ 2เหรียญค่ะ ไพ่ Strength นะคะ ไพ่7ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่6เหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คำแนะนำจากไพ่บอกว่าให้อภัยตัวเอง แล้วให้โอกาสตัวเองได้ move on แล้วก็เดินหน้าต่อ อะไรต่างๆที่มันจบไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะผิดเขาจะผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นแล้วมันจบไปแล้วให้ปล่อยมันจบไปค่ะ ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรมันอีกแล้ว เดินหน้าดีกว่า ให้อภัยเขาเท่ากับให้อภัยคุณเองด้วย แล้วก็เดินหน้าต่อมีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ